Thank you. Thank you. Thank you.
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพบกับพี่ตันหยงในโหมด Metro Royale นะคะ คลิปนี้พี่ตันหยงจะมาแนะนำเทคนิคการเอาเซตหกฟรีๆค่ะน้องๆ เกาะหมวกกระเป๋าเวลหกนะคะ จะตกอยู่ที่เมืองนี้เลยค่ะน้องๆ สังเกตที่สัญลักษณ์นะคะ พี่หยงมาในโหมดจู่โจมนะ เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วในการจะมาเอาของฟรี มันมีคนยิงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วมันเก็บไม่หมด เพราะว่ามันมีจำนวนที่เยอะมากๆ จะเป็นยังไงวิ่งตามพี่ตันหยงมาเลยค่ะทุกคน แนะนำนะคะให้รอเวลา สิบห้า นาทีก่อนแล้วค่อยวิ่งมา ป้องกันอันตรายจากการเจอโปรแฮกเกอร์ที่มันจะมายิงเรานะคะทุกคน วิ่งตามมาเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้ว นาทีที่จะตื่นเต้นใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน พี่ตันหยงก็เคยเจอเหมือนกันนะแบบนี้นะ โอ้โห กล่องเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ไงกระเป๋าห้าฟรีมาแล้วหนึ่งใบ เก็บก่อนเลยค่ะ จังหวะนี้เก็บก่อนเลย สาวได้สาวเอานะ พี่หยงมาแบบไม่ได้ลงทุนนะคะ มาแบบไกลๆเลยนะ แล้วนี่ค่ะทุกคน นี่ โคตรเยอะ โอ้โห แม่ง มันเป็นบอสที่แบบว่าเยอะมากๆนะคะ คือยิงตายแล้วก็เกิด ยิงตายแล้วก็เกิดค่ะน้องๆ คือแบบมันมีคนยิงแล้วแม่งเก็บไม่หมดไง เสร็จโจรสิครับนาทีนี้นะคะ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
I got supplies.
Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รีบวิ่งกลับให้เร็วเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าบอทเนี่ยไม่ยิงพี่ตันหยงนะ เนื่องจากว่าหลังชื่อของพี่ตันหยงเนี่ยจะเป็นดวงตาสีเขียวนะคะ ซึ่งแปลว่าบอทจะมองไม่เห็นเรา ถ้าดวงตาสีแดงเนี่ยก็คือบอทมองเห็นมันจะยิงเราทันทีนะคะ ข้อดีของโหมดจู่โจมก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะมาเล่นตามพี่ตันหยงด้วยนะคะ ถ้าหากใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย